ครับสวัสดีครับนี่เจอมาครับวันนี้นำเสนอตัวเช็คซ่อมแอร์บ้าน Daikin Inverter นะครับ อาร์ สามสิบสอง นะมีปัญหา ทำงานแล้วตัดดับหรือบางทีเย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ เป็นเป็นไฮไฮนะครับ นี่นะครับ เอฟ ที เค คิว หนึ่งสอง เอส วี สอง เอส นะครับคอยร้อนก็ อาร์ เค คิว หนึ่งสอง เอส วี สอง เอส นะครับ เป็น Daikin Inverter นะครับสามสอง อาร์ สามสิบสอง ก็ขนาดประมาณ หมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ โอเคเดี๋ยวจับกระแสดูก่อนนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมานะครับมี แสดงว่ามีพันเทพพันเกลียวด้วยช่างช่างช่างกลัวน้ำยาซึมมั้ยนะ โอเคจับกระแสดูให้หน่อย โอเค นี่ไอ้นี่เปิดพัดลมยังครับเปิดเปิดรบกวนเปิดแอร์หน่อยครับ กดเปิดแอร์ให้ช่างหน่อยครับ
เปิดอยู่แล้วไง
อ๋อเปิดอยู่แล้วใช่ไหมครับโอเค พัดลมทำงาน ศูนย์จุดหนึ่งสอง คอมเริ่ม speed พัดลมหมุน หนึ่งแอมป์ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก สองแอมป์ สามแอมป์ สองแอมป์กว่า โอเคครับปิดปิดรีโมทเลยครับ พอเดี๋ยวพอนะครับ เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะครับ โอเคตัดโอเครบกวนปิดเบรกเกอร์ไฟด้วยครับ ต้องเลยดู แผงดูนะ โอเค ปิดเบรกเกอร์แล้วใช่ไหมครับ โอเค โอเคบอร์ดรุ่นนี้น่าจะมี capacitor นะครับ ต้องวัดดู ใช้มา สามไม่เกินสี่ปีนะครับ ไม่เกินสี่ปีนะครับ มอเตอร์ก็เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ โอเค น่าจะบอร์ดมีปัญหาแบบ รุ่นนี้จะวัดลำบากนะต้องถอด ถอดออกมาวัดด้านนอก เดี๋ยว เดี๋ยวหาวิธีวัดก่อน มันจะมีรุ่นวัดง่ายกับวัดยาก โอเคที่ <coughs> วางคอยร้อนอำนวยสะดวกได้ดีครับช่างก็ชอบอยู่ ถอดสาย อี วี valve นะครับ ซ็อกเก็ตพัดลม overload นะครับ thermistor เซนเซอร์ สาย reactor reactant นะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ตรงนี้ ตรงนี้ต้องตัด cable tie สองจุดนะครับ ถอดบอร์ดออกมาถอดตัวนี้ เดี๋ยวบอร์ดไว้ข้างนอกแล้วกัน บอร์ดเสียแน่นอนนะครับ ส่วนสายตัวนี้ก็ใช้เหลี่ยมกดนี่นะครับ กดแล้วก็ดึงขึ้นนะฮะไม่ต้องถอดสายนะครับ สายไฟของ เดี๋ยวจะต่อผิด ก็เสียบกดแล้วก็ดึงนะครับก็จะขึ้นมาทีละเส้นทีละเส้น เป็นเทคนิคนะครับ ต้องกดไม่กดไม่ออกนะครับ
มันก็มีประสบการณ์แล้วก็ดู
ครับ
ดูตลาดหาไม่ออก
โอเค เดี๋ยวตั้ง วัด capacitor นะครับ โอเค โอเค แปดจุดหกสาม นะครับ โอเค น่าจะมีปัญหาจริง เดี๋ยวรบกวนเฮียเอาสายปลั๊กพ่วงให้ผมนิดนึงครับ ส่ง โอเค แกะมาแล้วครับ เตรียมหัวแรง ตัวดูตะกั่ว โอเค เดี๋ยวเขาเปลี่ยน โอเค ถอดมาแล้วนะครับ
ล้างคนเดียวก็ยุ่งเลยนะ
ครับ โอเคครับสิบเก้ากว่าตีไว้ยี่สิบนะครับ ครับ โอเค เดี๋ยวนี้ช่วงนี้เดี๋ยวนี้ต้องระวังเรื่องดอกหญ้าเนี่ยนะจะอุดตันแอร์นะครับเนี่ย ก็พยายามล้างแล้วก็บางทีเจ้าของต้องดูดเองด้วยบางที พอล้างไปแล้วก็จริงแต่ว่า <laughs> ดอกหญ้ามันมาเร็ว โอเคครับเดี๋ยวประกอบเข้าไปนะครับตำแหน่ง สี่สี่ร้อยนะฮะเดี๋ยว test ดูทีนะครับ โอเค อ่ะนี่นะครับ กรอบไปละเดี๋ยวครอบฟงครอบฝาก่อนแดดเริ่มมา บรรยากาศดีนะมีต้นไม้รอบบ้าน โอเคครับ ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ โอเค เปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับ standby ศูนย์จุดสี่ เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์สี่ โอเค soft start ทำงาน เสียง เสียงตัวรีเลย์ on นะครับเมื่อกี้ ศูนย์จุดเก้า เสียง อี วา ทำงานแต๊กแต๊กแต๊กนะครับ โอเค เปิดเลยครับ โอเค พัดลมหมุน ศูนย์จุดหนึ่งหก
เปิดที่ต่ำสุดเลยนะสิบแปดองศา
โอเค พัดลมเริ่มหมุนครับผม ไม่เป็นไรครับ แปะถูกแล้วครับ โอเค รุ่นนี้รู้สึกทำงานเร็วนะ โอเค สองแอมป์ สองจุดหก หนึ่งหกสองนะครับ โอเค เดี๋ยวจับความร้อนดูทีครับ ความร้อนเท่าไหร่ ก็เขียนโปรแกรมเป็นออโต้ไว้ โอเค ตอนนี้ความร้อนหน้าแผงนะ สามสิบห้านะ สามสิบห้าจุดสอง กระแสแอมป์อยู่ที่ สองจุดห้า สองจุดห้าสาม อยู่นะครับ รอสักสิบนาทีครับ ความร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ สามจุดห้า ไอ้ใส่ ห้าจุดหก นะครับ โอเค ท่อสองหุ่นนี่เริ่ม เริ่มมีความเย็นนะครับ โอเค เริ่ม speed ขึ้นนะครับ สองจุดเจ็ด สองจุดแปดเจ็ด อ่า ขึ้น สาม แอมป์แล้วนะครับ โอเค สาม แอมป์ ที่เพจรุ่นนี้เท่าไหร่ น่าจะประมาณ ห้าจุดหก นะ ห้าจุดหก แอมป์นะครับ สูงสุดนี่ เจ็ดจุดแปด แล้วนะ ถ้ามันตันและอะไรอ่ะ โอเค สามจุดหกศูนย์ ความร้อนขึ้นมา สามสิบเจ็ดจุดหก นะครับ รอรอบ อ่ะ up speed ขึ้นอีกนะครับ
นอนสบายอุณหภูมิค่อนข้างสม่ำเสมอ
ครับ สี่แอมป์นะครับ ตอนนี้ สี่จุดหนึ่งหนึ่ง ข้อดีก็นอนไม่ไม่ต้องห่มผ้าก็ได้ครับ มันจะสบายตัว สามสิบเก้า นะ ความร้อน สามสิบเก้าจุดศูนย์ กระแสขึ้นมาที่ สี่แอมป์นะครับ สี่จุดหนึ่งเจ็ด ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ โอเค ขึ้น สามสิบเก้า ความร้อนสม่ำเสมอนะครับ ดูความร้อนด้วยนะ สม่ำเสมอก็รอดครับ ถ้าร้อน ร้อนบนเย็นล่างนี่ก็ผิดปกติอีกนะครับ สี่สิบ องศา กระแสก็ สี่จุดสองเจ็ด นะครับ ก็ สองหุ่นเริ่มฉ่ำนะครับ สามหุ่นยังนะฮะ นี่ไปนะครับ แรงอัด ท่อโลยังนะฮะ ก็มีความเย็นอยู่แต่ยังไม่ฉ่ำ ต้องรอรอบ
เติมมาอีก สามวันสี่วันก็มีปัญหา
สี่จุดสี่ห้า
ไม่สม่ำ
นะครับตอนนี้ โอเค ความร้อนมา สี่สิบสองจุดเก้า ครับ อ่า แค่เห็นความร้อนก็ผ่านแล้วครับ ตอนนี้ อ่า ไม่เกิน ห้า แอมป์อยู่นะครับ อย่างนี้หน้า หน้าแอร์จะเย็นไงครับ มันจะดูดซับความร้อนจากใน ในห้องมาข้างนอกได้ดีนะครับ โอเค สี่จุด สี่สาม โอเค ตอนนี้ สี่สิบสามจุดสี่ นะครับ กระแสก็อยู่ที่ไม่เกิน ห้า แอมป์นะ สี่จุดสี่แปด นะครับ โอเค ถ้าไปแล้วกลับฉ่ำนะครับ ฉ่ำทั้งสองท่อแล้วเย็นแน่นอนนะครับ อย่างเงี้ยรอดแน่นอนนะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะ ยังไงช่วยกดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน หวังว่าช่างแมวจะช่วยได้นะครับ ผ่านแล้ว สี่สิบสามจุดห้า นะครับ ความร้อน กระแสก็ไม่เกิน ห้า แอมป์ นานไปอาจจะบูสต์ขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับ